มากวาดทางนี้ให้มามีดูหน่อย เร็ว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 มากวาดตรงนี้เร็วนี่ อ่ะยกมายกมาเอาติดติด อ่ะกวาด
ข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่า
ปล่อยปล่อยป้าบอกวินนี่บอกป้าปล่อยกวาดไง
จาก
เฮ้ย
ที่ชาวบ้าน
กวาดกวาดกวาด
จุดนี้ก็น่าจะเข้าใกล้ปากน้ำครับ ผมอยากจะบอกกับคุณหมอว่าเพิ่มความระวังตัวนะ
แอะวินนี่อย่าจับ
ขอบใจนะจ๊ะ
เฮ้ย
แต่ฉันมากับนายปราบ ฉันไม่กลัวอะไร
เออกวาดกวาดไปกวาดกวาด กวาดกวาดเออ
รู้เรื่องเล่นไม่ได้อันนี้มันทรงตัวไม่อยู่
กวาดกวาด
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับฉัน
กวาดโอ้ยเอากวาดข้างใต้ข้างใต้กวาดไง
ฉันรู้ว่านายปราบไม่ทิ้งฉันแน่
โอ้กวาดบ้านค่ะโอ้กวาดบ้านค่ะโอ้ย ว้ายไม่เอาแอะไม่ต้องมากวาดตรงนี้ไป ไอ้วินนี่ ไอ้
ถึงจะไม่มาทั้งหัว